สำหรับอาจารย์ที่จะเข้าใช้โปรแกรม aksorn on learn นะครับ ขั้นแรกเนี่ยให้อาจารย์เข้ามาที่ Google นะครับ แล้วก็ search หาคำว่า aksorn on learn นะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่า aksorn on learn จะมาปรากฏหน้าจอนี้นะครับ ให้เรากดอีกทีนึงเข้าคำว่า aksorn on learn สีแดงๆอันนี้นะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาสู่หน้าจอนี้ ซึ่งหน้าเนี่ยอาจารย์อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ อาจารย์ให้กดเข้าสู่ระบบที่มุมขวาบนก่อน พอเราเข้าสู่ระบบแล้วครับ ระบบจะให้เราใส่อีเมลนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์เป็นสมาชิกอยู่แล้ว อาจารย์สามารถใส่อีเมลแล้วกดถัดไปได้เลย หรือถ้าเกิดยังไม่เป็นสมาชิกนะครับ อาจารย์กดคำว่าสมัครใหม่นะครับ ให้ใส่อีเมลของตัวเองนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวเลขรวมกันอย่างน้อยแปดตัวนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและตัวเลขรวมกันอย่างน้อยแปดตัวนะครับ แล้วก็กดถัดไปทำตามขั้นตอนเรื่อยๆนะครับสำหรับอาจารย์ที่สมัครเสร็จแล้ว หรือเป็นสมาชิกอักษรอยู่แล้วเนี่ย อาจารย์ใส่อีเมลแล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ พอเรากดถัดมาเนี่ยเขาจะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านที่เราเป็นสมาชิกอยู่นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ พอเราเข้าสู่ระบบแล้วครับ ระบบจะพาเรามาหน้า aksorn on learn อันนี้ก็คือตัวเต็มนะครับ พอเราเข้าสู่ระบบ aksorn on learn เนี่ย ด้านบนซ้ายนะครับ จะมีหน้าหลักกับดาวน์โหลด หน้าหลักก็คือเวลาเราจะเข้าใช้สื่อ ส่วนดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะเข้าเอาไว้ไปดาวน์โหลด แผนการสอนคู่มือครูข้อสอบใบงาน PowerPoint อะไรพวกนี้นะครับแต่เรามาดูกันหน้าที่หน้าหลักก่อนนะครับ หน้าหลักเนี่ยเวลาอาจารย์จะใช้งานนะครับอาจารย์อาจจะกดเลือกเป็นหนังสือเรียน กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศนะครับ ที่โรงเรียนใช้อะไรอยู่นะครับ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างเป็นมอต้นนะครับอ่าเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหนังสือที่อาจารย์ใช้อยู่มา สมมุติว่าเราใช้ Action นะครับครูกดไปที่ปกของ Action ได้เลยนะครับ มันจะมีสื่ออะไรบ้างนะครับ ก็จะมีสื่อ e-book Smart PowerPoint Digibook นะครับ คลิปการสอน แผน PowerPoint กิจกรรม Active Learning คู่มือครู Audio ข้อสอบพวกนี้เราโดดได้หมดเลยนะครับมาดูตัวแรกตัว e-book นะครับ เมื่อเราเข้า e-book มาแล้วเนี่ยครูจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ e-book เนี่ยถ้าตัวแผ่นรองปกเนี่ยเราจะเห็นไอคอนคำว่า audio นะครับ ไอคอนเนี่ยมันจะฝังอยู่ตามหน้าหนังสือต่างๆนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องหาคลิป audio และคุณครูสามารถเปิดจากในตัว e-book ได้เลย
Exercise three A, page five.
Green.
Red. Yellow.
อ่า อันนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะมีไอคอนฝังให้อยู่ในแต่ละหน้าในแต่ละโมดูลนะครับ ให้ครบทุกทั้งหมดเลยนะครับ อันต่อมาจะเป็น Smart PowerPoint นะครับ มันคือ PowerPoint ตัวใหม่ที่อจททำขึ้นมาให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ถ้าอาจารย์เห็นรูปมือพวกนี้ครับ มันสามารถกดได้นะครับสมมติเรากด vocabulary เข้าไปนะครับ แล้วก็กด A ไปเรื่อยๆนะครับ พวกเนี้ยกดได้หมดเลย School Object อ่า มันก็จะเด้งมาที่หน้า School Object ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว PowerPoint เนี่ยเราสามารถเขียนได้นะครับ ให้กดไปที่ drawing นะครับ แล้วกด pen จะสามารถเขียนได้นะครับ สมมติพอเราเขียนเสร็จ เราก็กด end นะครับ อ่า มันก็จะจุดเขียนแล้วก็ไปที่สไลด์ต่อไปได้นะครับ กดกลับไปที่ Home อันนี้คือตัว Smart PowerPoint นะครับ อันต่อมาจะเป็นตัว Digibook นะครับ Digibook เนี่ยมันจะเป็นสื่อที่ล้อกับหนังสือเรียนสามารถใช้ได้บนแพลตฟอร์ม โน้ตบุ๊ก พี ซี และก็ iPad นะครับ ก็จะล้อตามหน้าหนังสือเรียนเลยนะครับ ก็จะมีเสียงมีอะไรพวกนี้ให้ อย่างเช่นหน้า Starter Exercise หนึ่ง
One,
นะครับ
two, three.
ก็จะมีพวกเสียง
Green. Red.
อันนี้เป็นต้นนะครับ
Yellow. Orange.
มีให้ตาม unit ต่างๆนะครับอ่าแล้วก็จะแบ่งเป็นโมดูลให้ก็มีครบให้ทั้งทุกโมดูลในหนังสือเรียนนะครับ อันนี้คือตัว Digibook อันต่อมานะครับจะเป็นคลิปการสอน ซึ่งคลิปการสอนเนี่ยจะเป็นเหมือนกับคลิปที่ช่วยคุณครูสอนเวลาคุณครูอาจจะไม่อยู่ห้องเรียนหรือว่าอาจจะเปิดให้เด็กเขาเอาไว้ทบทวนนะครับ ซึ่งเราก็จะมีให้ครบทุกโมดูล แต่ละโมดูลก็จะมีคลิปแตกต่างกันไปนะครับ ตามโมดูลนั้นๆโมดูลที่สองที่สามมีอะไรนะครับ สมมติโมดูลที่สามเป็นคลิปที่สิบเอ็ดนะครับของหนังสือ Action อ่าอย่างโมดูลที่สามเนี่ยครับ ก็จะมีคลิปการสอนให้นะครับมีให้
ครับ apostrophe s has got a beautiful beautiful แปลว่า สวยงาม อ่าเคยได้เรียนกันไปก่อนเนาะ cottage อืมอันเนี้ยเนี่ยคำเนี้ยคำเนี้ยจุดจุดจุดคำแรกละ in the countryside จุดจุดจุดคำที่สอง countryside แปลว่า ชนบทนะครับเนาะชนบทบ้านนอกบ้านไร่บ้านนาได้หมดนะครับอ่ะจดกันก่อน สวน กระท่อมนะครับ ก็เป็นกระท่อมกลางนากระท่อมกลางไร่อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมนึกถึงแบบว่าเออบ้านที่แบบอยู่ท่ามกลางทุ่งไร่ทุ่งนาสวยงาม
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สื่อตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว Interactive English ซึ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดให้อาจารย์ดูในอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับตัว Interactive English นะครับ เมื่ออาจารย์โหลดมาแล้วเนี่ย อาจารย์จะได้ไฟล์ zip ให้อาจารย์แตกไฟล์นะครับ มันจะชื่อ action หนึ่งนะครับ สมมติว่าโหลด action หนึ่งมาเนี่ย มันจะแตกไฟล์ได้ไฟล์ action หนึ่ง ให้เรากดเข้าไปที่โฟลเดอร์ action หนึ่ง เข้าไปที่โฟลเดอร์ ไอ ดับเบิลยู บี นะครับ เราจะเห็นไฟล์ต่างๆ วิธีการเข้าใช้มาสู่หน้าจอนี้นะครับ อาจารย์กดคำว่า action หนึ่ง ที่เป็นรูป Flash Player สีแดงๆนะครับ พอเรากดเสร็จเนี่ย มันจะขึ้นคำว่า don't run นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นหน้า don't run สีฟ้าเนี่ย ให้อาจารย์กด more info นะครับ แล้วก็กด run anyway มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ให้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ขึ้นมันก็จะมาหน้าจอนี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้าจอนี้แล้วนะครับ ถามว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับ ตัว Interactive English เนี่ย มันจะล้อกับหนังสือเรียน Action หนึ่งนะครับ ทุกหน้าทุกหน่วยคล้ายๆกับตัว Digibook แต่ว่ามันจะมีลูกเล่นต่างๆนะครับ อย่างเช่นโมดูลที่หนึ่งนะครับ ทั้งโมดูลเนี่ยจะมี unit อะไรบ้างนะครับ เช่น หนึ่ง อี นะครับ ก็จะสามารถฟังได้
Hello. Good morning. Good afternoon. Good evening.
อ่าแล้วก็ให้เลือก มีบทสนทนา มีเสียงให้นะครับ
Good morning, Paul.
Hello, Jane.
How are you?
I'm fine, thanks. And you?
Not bad. See you later.
Okay, goodbye.
อ่า อันนี้คือตัว Interactive English นะครับ นอกจากที่เป็นโมดูลแต่ละโมดูลแล้วนะครับ เราจะมีเพลงให้นะครับ เพลงเนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือเนี่ย คุณครูสามารถเปิดให้เด็กฟังได้
Bring your notepad, bring your pens, bring your school bag too. Bring your book.
อ่าสมมุติว่าเราสอนเพลงอยู่ เราอยากจะอธิบายอะไรเด็กเพิ่ม อย่างเช่นคำนี้คำว่า friend เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับคุณครูก็สามารถไฮไลท์เขียนได้ หรือว่าจะไฮไลท์ ไฮไลท์เลยก็ได้นะครับ ประมาณอย่างนี้ ใช้เสร็จแล้วก็กดมาที่เมาส์นะครับ ก็จะกลายเป็นมือเหมือนเดิม แล้วก็เอายางลบๆนะครับ อันต่อมาก็คือ self check สมมติเราสอนไปเราอาจจะเช็คเด็กนะครับ ว่าเด็กเขาเข้าใจที่เราสอนไหมเราเขาก็จะมีหน้า self check ให้แล้วให้เด็กเขาช่วยกันทำในห้องเรียนนะครับ ก็จะมีเฉลยให้ สามารถกดเฉลยได้ อาจจะให้เขาออกมาเขียนนะครับ เขียนก็ได้อ่าสมมติเขียนคำว่าอะไรดีล่ะสมมุตินะครับ อะไรประมาณอย่างนี้นะครับพอเด็กเขาเขียนเสร็จเราก็ลบออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น self check แล้วก็มาดูคำตอบว่ามันถูกไหมอันนี้คือ self check อันต่อมาครับจะเป็นเกม เราอาจจะแบ่งเด็กเป็นสองทีมในห้องเรียนนะครับ
It's quiz time.
อันนี้เป็นการเลือกตัวละคร
Team A, Team B.
แล้วเขาก็จะมีคำถามให้มีช้อยให้
Team A. It's your turn. Look at this bedroom. The window is A. In front of the bed, B. Next to the bed, C. Behind the bed, D. Between the bed and the table.
สมมติเราตอบ
No. The correct answer is next to the bed.
ถ้าเกิดตอบผิด เขาก็จะมีเฉลยให้นะครับ ถ้าเกิดเราตอบผิดเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงเขาก็มีให้
Team B. It's your turn.
แล้วก็ทีม B ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันต่อมาจะมี workbook การบ้านให้เด็กไปทำนะครับ อาจจะประมาณอย่างนี้หรือว่าจะเฉลยก็ได้เหมือนกันนะครับ อันต่อมาจะเป็นคำศัพท์นะครับ แต่ว่าจะยังไม่มีคำแปลนะครับ
Adventure film.
จะเป็นการอ่านให้ฟังเสียง
Aeroplane. Air. Alive. Happy.
นะครับอันต่อมาจะเป็น verb สามช่องนะครับ
Be, was, been, bear, bore, born, build, built, built.
แล้วก็เราสามารถปิด แล้วให้เขาฟังเสียงอย่างเดียวได้
Be, was, been.
อันนี้คือตัว Interactive English อาจารย์เอาไปลองเล่นดูนะครับ มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากอยู่ในนี้นะครับ ต้องลองเล่นเองนะครับ ถึงจะรู้ว่ามันดียังไงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ทุกอย่างสื่อใน Interactive English หรือว่าใน Digibook เองเนี่ย จะล้อกับหนังสือเรียนของอจททุกหน้านะครับ ก็สื่อทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ถ้าเกิดยังไงติดขัดอะไรอาจารย์สามารถโทรหาผมได้นะครับ ผมจะแก้ปัญหาให้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ